ตัวของ weekly นะครับ ภาพสัปดาห์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ไปในเชิงค่อนข้างอยู่ในกรอบแคบนะครับ ในส่วนของต้นน้ำเองก็บวกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับ ได้ปัจจัย support ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนๆ ก็คือเรื่องของความกังวล supply ที่ตึงตัวของ OPEC Plus นะครับ แล้วก็ความต้องการใช้น้ำมันจีนที่ฟื้นตัวนะครับ
ครับ
ภาพนี้เรามองว่าเมษายนเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับ ก็คือมีแรง support จาก สอง ประเด็นนี้อยู่นะครับ เพราะว่าจีนเองก็น่าจะฟื้นได้ สองเปอร์เซ็นต์ month on month ในส่วนของ demand ใช้น้ำมันนะครับ ส่วน OPEC Plus เองเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีประชุมด้วยนะครับ ก็ก็น่าจะยืนตามแผนไม่ไม่ได้ปรับอะไรก็จะเป็นบวกต่อ
ครับ
เพราะว่า supply คนก็จะกังวลว่า supply มันจะตึงตัวนะครับ ในส่วนของฝั่งโรงกลั่นค่าการกลั่นลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับ ตัวการส่งออกน้ำมันจีนเนี่ยเข้ามากดดันนะครับ ประกอบกับ supply ใหม่เนี่ยมันก็เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆแล้ว first half ปี สองสิบสี่ เนี่ย supply ใหม่ของโรงกลั่นเนี่ยเข้ามาประมาณรวมๆกัน หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ เทียบกับทั้งปีที่ หนึ่งจุดแปด จะเห็นได้ว่า เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ค่าการกลั่นก็เลยปรับฐานลงไป ทีนี้ตอนนี้ดู spread ของ jet กับ gas oil เนี่ยจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เหรียญ ก็คือใกล้เคียงระดับปกติแล้วนะ
ครับ
ตรงเนี้ยก็ก็ภาพสั้นอาจจะดูไม่มีแรง support แต่แต่อยากจะให้มองอย่างนี้ว่าในสภาวะที่ราคาโรงกลั่นอาจจะอ่อนตัวลงไปเนี่ยก็ก็เป็นเหมือนเป็นการสร้างฐานนะครับ เพื่อรอการฟื้นในรอบถัดไปก็อาจจะจับตามองตัวโรงกลั่นได้นะครับ ส่วนฝั่งปิโตรเคมีเนี่ย ภาพสัปดาห์ spread ฟื้นประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ aromatic แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับโอเลฟินนะครับสำหรับ พี อี ที เนี่ยอาจจะต้องมองเป็นแยกตัวหน่อย ถ้าเป็นเพชรอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็ฟื้น แต่ถ้าดูเป็นทั้ง chain ก็คือดูถึง พี ที เอ ด้วยเนี่ยมันจะเป็นแค่ทรงตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพของเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
ปิโตรเคมีเนี่ยจะมีโพลีเอสเตอร์ตัวนี้แหละ พี อี ที ที่ที่น่าจะมีแรงหนุนเยอะที่สุดในในฝั่งปิโตรเคมี เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนนะครับคน
ครับ
พอฤดูร้อนคนก็กินน้ำเยอะขึ้น ความต้องการเม็ดพลาสติกสำหรับขวดน้ำก็เยอะขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น catalyst ระยะสั้นที่หนุนตัว ไอ วี แอล ให้มีความคาดหวังตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยมองว่าภาพสัปดาห์เนี่ยโดยสรุปอาจจะไม่ได้มีตัวเด่น แต่ว่าภาพไตรมาสสองเนี่ยตัวที่สามารถจับตามองเพื่อเก็งกำไรได้ก็จะมี ไอ วี แอล นะครับ แต่ก็ขอให้ติดตาม spread เพชรที่เราจะรายงานทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับจบแล้วครับ
ก็โดยสรุป ครับ โดยสรุปนะครับ ก็ เอ่อ สัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้มีเหตุอะไร move อะไรเด่นๆนะครับ จะมีเด่นหน่อยก็เพชรนะครับ แล้วคุณอังก็คิดว่า เอ่อ ถ้าเราตามๆดูหน่อย ถ้ามันมีความต่อเนื่องไปถึงเดือนเมษาเนี่ย ไอ วี แอล น่าจะค่อนข้างเด่นนะครับ